ไปดูเรื่องนี้กันก่อน เพลงนี้ถูกพูดถึงกันมาหลายปีมากๆแล้วแน่นอนนะครับเมื่อมันเป็นมิวสิกวิดีโอเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาทางด้านลิขสิทธิ์เพราะฉะนั้นการนำเสนอเนี่ยต้องขออนุญาตไม่เปิดเพลงนะครับ เอ็ม วี เพลงนี้ชื่อว่าเพลง Hao Xiang Ni นะครับภาษาอังกฤษก็คือเพลง I Miss You แปลเป็นภาษาไทยก็คือเพลงฉันคิดถึงเธอเป็นเพลงของค่าย Red People ค่ายเนี้ยไม่แน่ใจว่าเป็นค่ายเพลงหรือว่าเป็นค่ายเอเจนซี่กันแน่คือในเพจของเขาเนี่ยเราจะเห็นว่าเขานำเสนอเกี่ยวกับศิลปินท่านนี้มาตลอดนอกจากศิลปินคนนี้แล้วก็ยังมีคนอื่นด้วยมาพูดถึงศิลปินคนนี้กันก่อนคุณจอยซ์ชูเนี่ยเธอเป็นทั้งนักร้องเป็นนางแบบเป็นชาวมาเลเซียที่ก็น่าจะมีเชื้อสายจีนถือว่าไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับถ้ามาเลเซียจะมีคนจีนอยู่ประเทศนี้เขาเป็นประเทศที่มีผู้คนหลายๆเชื้อชาติใช้หลายภาษาในการสื่อสารกันซึ่งคุณจอยซ์ชูเนี่ยเธอเป็นนักร้องสายเขาเรียกว่าสายแบ๊วออกไปในแนวทางเพลง cover อย่างที่เห็นในรูปเนี่ยก็จะดีดกีตาร์แล้วก็ร้องเพลงซึ่งใน เอ็ม วี เพลงเนี่ยมันจะมีช่วงหนึ่งที่เป็นปัญหาใหญ่มันคือช่วงที่อยู่ในนาทีที่หนึ่งกับอีกสี่สิบสองวินาทีอ่ะมาดูกัน เนี่ยฉากเนี้ยคือในกลุ่มเนี่ยมีคำอธิบายกันอยู่แล้วล่ะว่ามันน่าจะไม่ใช่เรื่องจริงถ้าเราเพลย์ตัวเนี้ยเราจะเห็นว่าที่มุมซ้ายบนไม่ทราบว่ามองเห็นกันหรือเปล่าเดี๋ยวจะค่อยๆขยับไปให้ดูนะ เนี่ยครับที่บริเวณนี้เห่าฉังนีเพลงเนี้ยเขาใส่ซีนนี้ขึ้นมาที่เหมือนจะมีเงาคนกระโดดรู้ว่ามันไม่ใช่ภาพจริงอะไปตรงจุดที่น่าจะพิสูจน์ได้ว่ามันเป็นภาพที่ถูกตัดต่อขึ้นมาก็คือบริเวณนี้นะครับถ้าเรามองไปที่เงาตอนนี้มันอยู่พาดกับทางป้ายโฮมแฮร์ใช่ไหมซึ่งป้ายเนี้ยมันไม่ได้อยู่ติดกับตัวตึกนะครับมันอยู่ห่างจากตัวตึกอยู่พอสมควรนะครับ เงาตัวนี้มันกระโดดไปได้ยังไงพอมันกระโดดมันก็ต้องตกอยู่หลังป้ายเนี้ยแต่ทีเนี้ยจะเห็นได้ชัดเลยว่ามันทับป้ายนี้ถ้าเขากระโดดจริงๆต้องใช้แรงในการถีบเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากจุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเห็นว่าบริเวณขอบของป้ายเนี่ยมันจางหายไปด้วยเห็นไหมขอบมันจะเบลอทั้งๆที่มันไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของคนที่มาบังนะครับหมายความว่าเป็นภาพตัดต่อเข้าไปค่าย Red People เขาทำแบบนี้ไปทำไมต้องบอกแบบนี้นะครับมันเป็นหน้าที่ของเอเจนซี่ที่จะทำให้ เอ็ม วี เพลงเนี้ยมันได้รับการเปิดดูเยอะมากที่สุดเขาจะต้องหาวิธีว่าจะต้องทำยังไงให้มันเกิดไวรัลขึ้นมาซึ่งเขาใช้วิธีใส่เงาคนเข้าไปให้กระโดดตึกลงมาซึ่งในส่วนนี้ก็ได้ผลนะครับแล้วก็ เรื่องนี้ถูกสอบถามมาตลอด สองสาม ปีก็จะถูกถามครั้งหนึ่งทางผู้บรรยายเองก็เลยต้องอธิบายตรงนี้นะครับตอนแรกว่าจะไม่อธิบายแล้วแต่ทีนี้คุยกับทีมงานทีมงานบอกว่าอธิบายสักครั้งหนึ่งเถอะคราวหน้าจะได้ไม่ต้องพูดเรื่องนี้อีกเพราะว่าไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยเดี๋ยวไปดูกันที่แชทกันนิดนึงนะครับไม่มีชื่อนะครับบอกว่าพอกระโดดผ่านตัวหนังสือแล้วมันเหมือนมันใสๆใช่พอเราขยายเห็นชัดๆเนี่ยมันจะรู้นะครับว่ามันเป็นภาพตัดต่อเราก็บอกตามตรงนะครับการอธิบายเรื่องแบบนี้เนี่ยไม่อยากอธิบายบ่อยๆเพราะว่าภาพที่มันเห็นมันถือว่าเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีอะสภาพสังคมสภาพจิตใจบางคนเขาก็ไม่ได้พร้อมที่จะดูอะไรแบบนี้หวังว่าจะไม่มีใครเอาเรื่องนี้มาถามอีกแล้วนะ